สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับคุณครูณัฐิญานะคะ วันนี้คุณครูณัฐิญาจะพาเด็กๆมาทำการทดลองบ้านนักวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำการทดลองเรื่องอะไร ไปดูกันเลยค่ะ การทดลองบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เรื่อง ลิฟต์เทียน แล้วเด็กๆมาเตรียมอุปกรณ์กับคุณครูกันก่อนนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้ 1. เทียน
Candle.
2. แก้วน้ำ
Glass.
3. จาน
Dish.
4. น้ำ
Water.
5. สีผสมอาหาร
Color.
พร้อมแล้วเราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ การทดลองเริ่มจากใส่สีผสมอาหารลงไปในน้ำก่อนนะคะ ผสมกันเพื่อให้สามารถมองเห็นสีได้ชัดเจนค่ะ จากนั้นก็นำเทียนวางไว้บนจาน แล้วนำน้ำที่ผสมสีผสมอาหารเรียบร้อยแล้ว เทลงไป คุณครูจะเทเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่าน้ำมันยังน้อยเกินไปค่ะ ต่อไปเราก็จะจุดไฟที่เทียนนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆต้องให้ผู้ปกครองเป็นคนช่วยนะคะ เพราะว่าไฟมันอันตรายและมีความร้อนค่ะ นั้นให้เด็กๆนำแก้วใสนะคะ มาครอบลงไปบนเทียนค่ะ เด็กๆมาช่วยคุณครูคิดสิว่า เมื่อนำแก้วน้ำครอบลงไปบนเทียนแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เด็กๆลองคิดดูก่อนนะคะ โอ้โห เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น ว้าว เทียนขึ้นลิฟต์ลอยไปแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะพามาดูอีกครั้งนะคะ 1 2 3 เด็กๆสังเกตดูนะคะ ที่เปลวไฟและบริเวณน้ำด้านล่างค่ะ โอ้โห เมื่อเทียนดับน้ำก็ค่อยๆลอยขึ้นมาใช่ไหมคะ ก็เป็นเพราะว่าความร้อนจากเทียนได้เผาไหม้แก๊สออกซิเจนที่อยู่ภายในแก้วทำให้แก๊สโดนเผาไหม้จนหมด เมื่อแก๊สโดนเผาไหม้จนหมดทำให้ความหนาแน่นในอากาศน้อยลง จึงเกิดการดึงน้ำเข้าไปในแก้วเพิ่มขึ้นค่ะ เด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่าแก้วมีลักษณะขุ่นขึ้นและมีไอน้ำอยู่ภายในใช่ไหมคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากทำการทดลองเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะมาบันทึกผลการทดลองกันนะคะ
ให้เด็กๆและผู้ปกครองเตรียมสมุดขึ้นมานะคะ แล้วเขียนว่าการทดลองบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เรื่องลิฟต์เทียน จากนั้นให้เด็กๆวาดภาพการทดลองที่เด็กๆได้ทำไปเมื่อสักครู่ แล้วให้ผู้ปกครองบันทึกคำพูดของเด็กๆลงไปว่า เด็กๆได้ทำอะไรบ้าง ทำอย่างไร แล้วผลที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ พร้อมลงชื่อผู้ปกครองคนที่บันทึกนะคะ
สำหรับวันนี้คุณครูรัชยาก็จะลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I love you.